กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ เป็นจังใดเล่าเมื่อคืนนี้ก็คือสิมีความสุขกันเนาะยินดีปรีดา หน้าซื่นตาบานกันพี่น้องนะครับเนาะโอ้พ่อใจดีก็ดีใจหลายมีความสุขหลาย แนวทางเขามาเบิดทุกสำนักเลยพี่น้องนะครับของลาวพัฒนาเนาะ ก็ดีใจหลายพี่น้องที่เฮ็ดให้พี่น้องทางช่องมีความสุข มีความสุขมี ยิ้มมีหัวพี่น้อง มีพูดมีคุยกัน นะครับ นี่แหละคือความสุขของพ่อใจดี มากที่สุด ที่เฮ็ดให้พี่ให้น้องหัวได้ยิ้มได้ นะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาพี่น้อง มาทั้งบนมาทั้งล่าง พี่น้องแนวทางบ่ธรรมดาสำหรับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พี่น้องนะครับมื้อนี้ เพิ่นเอาแนวทางรัฐบาลไทยมาฝากพี่ตอนน้องพี่น้องนะครับเอามาฝากพี่ตอนน้อง ทุกสำนักพี่น้อง มื้อนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกสำนักกันหลายๆพี่น้อง นะครับ เพื่อให้กำลังใจ เพื่อเพิ่นสิมีกำลังใจทำแนวทางเฮ็ดแนวทางให้ดีๆเด่นๆมาฝากพี่ตอนน้อง บ่ให้พี่น้องผิดพลาดบ่ให้พี่น้องเสียใจพี่น้องนะครับให้พี่น้องมีแต่รอยยิ้มกับเสียงหัวเราะพี่น้องนะครับ เมื่อคืนพี่น้องก็โชคดีปีดากับ พร้อมกับวันลอยกระทงและพี่น้องทุกสำนักทุกอาจารย์มอบของขวัญให้เป็นวันลอยกระทงก็ว่าได้พี่น้องเมื่อคืนนี้เนาะ เอาพี่น้องมาเบิ่งรัฐบาลไทยของ ปู่ทองพี่น้องนะครับ วันที่จะใส่วันที่ก่อนเด้อวันที่ พี่น้องวันที่16เด้อ วันที่16พย67นะครับพย67นะครับ รัฐบาลไทย รัฐบาลไทย นะครับ รัฐบาลไทยของปู่ทองเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลไทย ปู่ทอง นะครับ รัฐบาลไทยปู่ทองพี่น้องเห็นอยู่ดอกเนาะตัวหนังสือก็ได้เนาะ ถึงมันสิน้อยมันก็สิขยายให้เบิ่งอยู่พี่น้องตามมีตามเกิดตามอัธยาศัยเฮา นะครับคำมันสิแม่นคำมันสิเข้า จังใดมันก็เข้าพี่น้องนะครับจังใดมันก็ได้คือเก่าพี่น้องเดี๋ยวขยายให้ซะก่อน พอจะดีก็บ่ชำนาญปานใดเนาะ แต่ว่าชำนาญแต่ทางแนวทางน่ะมันคมมันแม่น แต่เรื่องอันนี้ก็บ่ปานใดพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิ่งบนล่างพี่น้องวิ่งบนล่างของปู่ทองพี่น้องเพิ่นสิวิ่งตัวใดให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณา เอาไป เบิ่งใส่กับสำนักต่างๆพี่น้อง นะครับ เอาไปเบิ่งไปแย่งใส่กันเนาะสิเข้าทางบ่ถ้าพี่น้องมากก็คือจัดได้พี่น้องนะครับเอาวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างปู่ทองจัดให้วันนี้เป็นพิเศษพี่น้องนะครับ ปู่ทองจัดให้วิ่งบนล่าง4กับ7เด้อพี่น้องเด้อ4กับ7นะครับปู่ทองให้วิ่ง4กับ7นะครับ วิธีการจับคู่พี่น้องมาเบิ่งจับคู่เพิ่นสิจับคู่แบบใดให้พี่น้องจับคู่ เนาะ จับคู่ของ ปู่ทองพี่น้องเพิ่นจับหยังให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณากันพี่น้องมาดู นะครับ มาเบิ่งกันได้อพี่น้องเด้อ4 0พี่น้อง4 2พี่น้อง4 7พี่น้อง4 9นี่คือแนวทางเด้อพี่น้องนะครับผมนี่คือแนวทางของปู่ทองพี่น้องนะครับให้พี่น้องพิจารณากันนะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องพิจารณากันเลยนะครับ นี่คือแนวทางปู่ทอง นะครับผม ชุดที่สองของปู่ทองพี่น้องแม่นหยังพี่น้องเดี๋ยวพ่อใจดีจะพิจารณา อีกครั้งหนึ่งนะครับ เบิ่งแนวทางเพิ่นสิคมถืกตาถืกใจพี่น้องบ่เนาะพี่น้องเนาะแนวทางของปู่ทองบ่ธรรมดาพี่น้องก่อนสิเข้าทางช่องพ่อใจดี8งวดติด พี่น้องปู่มงคลกับ9งวดติดพี่น้องนะครับบ่ธรรมดานะครับทั้งไทยทั้งลาวพี่น้องเก่ง ยอมรับว่าเพิ่นเก่งอีหลีนะครับสำหรับแนวทางเนาะของเพิ่นพี่น้องมันก็มีหลุดบ้างเป็นธรรมดาแต่ก็น้อยพี่น้องนะครับให้ติดตามกันไว้สำหรับหาปูที่พ่อใจดีเอามานำเสนอทางช่องนี้พี่น้องบ่ต้องเสียใจนะครับบ่ต้องผิดหวัง ให้พี่น้องมั่นใจได้เลยพี่น้องนะครับพี่น้องมาเบิ่งชุดที่สอง ชุดที่สองของปู่ทองจับยังไงพี่น้องไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง นะครับ7 0 7 2 7 4 7 9พี่น้อง นี่คือแนวทางของ นะครับปู่ทอง เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตัวฟัน ตัววิ่งเม็ดเดียวตัวฟันคู่คู่เดียว โค้งสุดท้ายพี่น้องนะครับโค้งสุดท้ายวันนี้แหละพี่น้องไม่เกิน บ่เกิน3 โมงเช้าพี่น้อง เดี๋ยวพ่อใจดีให้เพิ่นฟันมาทุกอาจารย์ทุกสำนักแน่นอนนะครับให้พี่น้องไว้ใจ เตรียมตัวเตรียมใจพร้อม กระสุนพี่น้องเสือเน็บใน ใส่แว่น รอรับสับพี่น้องสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยพ่อใจดี7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง ทุกคนต้องมีโชคทุกคนต้องมีลาภ แน่นอนพี่น้องนะครับถ้าบ่ถิ่มบ่ปาบ่ปล่อยนะครับเนาะ เอาพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอของปู่ทองไว้เด้อผู้ใดเป็นFC เพิ่นนะครับเนาะแคปหน้าจอเพิ่นไว้พี่น้องแคปหน้าจอแล้ว พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พี่น้อง แคปหน้าจอได้แล้วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นหลายๆได้พี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ